นี่ครับ
ครับผม
มาทำอะไรนี่กะ
วันนี้วันแรงงานผมจะอาสาช่วยแม่ฮะ
ช่วยทำอะไรบ้าง
ผมจะกวยกระบะทรายเองฮะวันนี้
โถไม่ทันแล้วครับ
เอาทำไมไม่ทำอะฮะ
วิ่งตักขี้ไปจากกระเช้าแล้วลูกขี้เต็มกระบะเลยอ่ะ
เหรอฮะ
เออแล้วไม่บอกแล้วว่าวันนี้จะทำอะไรเองน่ะ
งั้นผมจะขยำข้าวกินเองฮะ
ไม่ทันแล้วมั้งเลียปากขนาด เลียปากเลียลิ้นเคี้ยวลิ้นขนาดนี้ไม่ทันแล้วมั้งลูก
ไม่ทำอีกแล้วอะฮะ
ไม่ทันสักอย่างอะทำอะไรน่ะ
แม่มีอะไรให้ผมช่วยไหมฮะ
ช่วยกินขนมแมวเลียเนอะตัดไปแล้วเนี่ย
มาฮะ
<laughs> แม่ก็ทำจนเป็นนิสัยเนาะจริงๆลูกก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ผมทำได้ผมจะช่วยฮะจะเก็บกระบะทรายของพี่นุ่งของพี่โบให้แม่ด้วยฮะ
ไม่ไม่เก็บไปเก็บให้เขาหรอกครับลูกเก็บของตัวเองนั่นแหละครับกบกบกบขี้ให้มิดก่อนนะ
มึงก็เอาหน้าไปอย่างนั้นเลย มีขนมมึงก็ทำเป็นพูดเอาหน้าไปอย่างนั้นเลย
<laughs> เอาเหรอลูกเหรอมันเป็นคนอย่างนี้เหรอไอ้สีนินเนี่ย
มาเป็นตัวอย่างนี้เลยนี่
เอาเหรอโถแม่เพิ่งรู้เนี่ย
พี่โบชอบใส่ร้ายผมฮะ
เหรอ
ผมไม่เข้าใจฮะ
มือไม่เข้าใจสักเรื่องฮะ
ไม่เข้าใจทุกเรื่อง
ไม่เข้าใจทุกเรื่องเลยที่เขาพูดเขาสอนสอนอะไรมาเนี่ยดีดขนมแมวเลียเขาลูกตากูอีก
อ๋อ โอ้ยเลยฮะ
อร่อยดีครับขายนะครับเนี่ยแรงงานวันแรงงงแรงงานเนี่ยมีอะไรแถมก็มั่งเอ้า
ขนมแมวเลียหนึ่งแพ็คมีสิบซอง
ครับ
ราคาสี่สิบห้าบาทช่วงโปรโมชั่นถ้าซื้อห้าแพ็คแถมห้าซองราคาสองร้อยหกสิบบาทรวมส่งฮะพิเศษเข้าไปอีกวันแรงงานจะแถมของเฮียนิงไปหนึ่งเส้นฮะ
ครับ ถกไปเยอะๆเลย
ทำไมฮะ
ถกหนวดไปด้วยเขาจะได้เป็นสิริมงคลที่นี่ที่นี่สิริมงคลเยอะแล้ว
หนวก หนวกไม่ได้ฮะ
ทำไมล่ะลูก
มันมีกระหล่ำกระเหลี่ยมฮะให้ไม่หมกฮะแต่ใครสนใจก็ add ไลน์ข้างล่างนี้นะฮะ
<laughs> เออดึ เออ ครับดึงขนตูดให้เขาไปหน่อยก็ได้ลูก
โอ้ยไปทำไมฮะ
อ้าวก็เหมือนดึงขนไก่น่ะ ดึงขนตูดเฮียไปใส่ไปสักเส้นก็ได้เนาะ
ใครจะอยากได้ฮะ
อาจจะลองจิกหน่อยก็ต้องทนนะลูกนะ
น้องจิ๊กเนี่ย
เออจิกเพราะว่าเดินดึงขนตูดนะลูกนะ
อะไรฮะ
ครับ
แล้วของอะฮะผมช่วยไม่แพ็คของได้ไหมฮะวางแรงงานฮะ
ได้เลยครับ
แต่ข้างหลังผมนู่นอะไรฮะ
ไหนครับ อ้าวข้างหลังผมก็ขี้เกลื่อนนะมั้ง
โอ้โหเจ็บฮะ
<laughs> นู่นไงครับเตรียมส่งไงครับน่ะโอ
อ๋อแสดงว่าแพ็ค้แล้วผมก็ไม่ต้องทำอะไรกินอย่างเดียวฮะ
สรุปสรุปแล้วมึงต้องช่วยอะไรสักอย่างไงนี้ปากดีมึงอะ ปากดีมึงก็ต้องกินขนมแมวเลียอย่างเดียวขายขนมแมวเลียไปลูก
เขาบอกว่าผมผมจะเป็นคงไม่ดีแต่ผมปากดีฮะ
เออมึงยังมีความดีมึงเนาะกูก็ดีใจเนาะ
ดีใจฮะ
โอ้ลูกยังมีความดีมึงเพราะว่าปากดี
ปากดีฮะ
ครับ
ปากลีได้เลยนะฮะปากลีปากลีฮะ
ปากดีอะไรได้อะกินสารพัดสารเพเลย
ปากลีฮะ
อันแน่
นี่ไงฮะปากลีฮะ
อ่าสวัสดีครับ
ปากลีฮะ
ของอร่อยก็ต้องสวัสดีนะลูกเนาะ